สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาเก็บผลไม้นะครับ ผลไม้เกาหลี ข้างป่านี่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ป่าไผ่ที่เคยมาเก็บนะครับ ป่าไผ่ นี่เพื่อนๆ จะพามาเก็บลูกพลับนะครับ ลูกพลับเหมือนบ้านเรานี่แหละ นี่ยังไม่สุก นี่เหลืองๆ นี่ประมาณนี้เพื่อนๆ อร่อย สุกหลายมันเละ บ่แซ่บ อย่างนี้กรอบๆ เพื่อนนี่ กรอบๆ หวานๆ ลูกพลับบ้านเราดกมาก นี่ลูกพลับเกาหลี โอ้ย ดูเพื่อนๆ กิ่ง พุ้นล่ะ จุดงากวาง ดกหลาย อันนี้กินได้อร่อย นี่ อันนี้ที่กินไม่อร่อย <laughs> ลูกแหลมๆ นี่เพื่อน ตูดแหลมๆ นี่ บักกูครับ รสชาติเดียวเลยบักกู ฝาดๆ นี่ กินบ่ได้นี่พวกนี้ แต่ดกดกกินบ่ได้ บ่แซ่บ พุ้น จนงากวาง พุ้นล่ะ ไอ้พวกนี้ไม่กินไม่ได้เพื่อน ฝาด สุกเหลืองกับฝาด ต้องให้ง่อมแบบง่อมเละเนี่ยถึงจะกินได้ อันนี้ไม่อร่อย เพื่อน นี่กินได้ ดก บนยอดก็มี แบบ โอ้ อย่างนี้นี่กำลังอร่อย แมงก็มากินเนาะ อย่างนี้กำลังอร่อยเลย แบบ เหลืองมากมันจะไม่กรอบครับ อย่างเงี้ยกรอบหวาน นู่น เต็มเลย อันนี้ต้นแอปเปิลที่เคยมาเก็บไปรอบที่แล้วเพื่อน ประมาณนี้เพื่อน โอ้ ดกคักดกเนี่ย